อันถวายสังฆทาน
เออยกยกขึ้นว่านะโมสามจบ
อ่ะ
นะอะไรบ่ต้องจำเนี่ยได้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆาสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
โนพันเต
สังโฆ
ภิกขุสังโฆ
มานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
คันหาโต
ปฏิคันหาโต
ตัง
อามหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถวายแด่พระสงฆ์
ขอถวายแด่พระสงฆ์
สงฆ์จงรับ
ขอให้พระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ประโยชน์
เพื่อให้เกิดประโยชน์
เกิดความสุข
เกิดความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
อุทิศขออุทิศให้แก่
และขออุทิศให้แก่
นายสวิทย์วิทยากรน้องวิว
เพื่อเกิดประโยชน์
เพื่อเกิดประโยชน์
ความสุข
เกิดความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ขนาดตอดเอาแล้วขาบดี เออช่วยกัน
สาธุ อันนั้นใส่ที่ผลนะ
มีอยู่แล้ว
มีแล้ว มีแล้วมีแล้ว
เออมีแล้วก็เอามาอุ้ยอันนี้งามเนาะ
มามันก็ได้คือกันหมดละ
เออคือกันก็คือกัน
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปุเรนติสาคารังเอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังอายัญจะโขทักขิณาทินนาสังฆเมสุปฏิทิตา
อันเขาต้องซื้อของขวดน้ำเลย บอกว่าซื้อไว้ประจำนะ ต้องกล่าวถวายได้เนาะ
บ้านข้าวถวายตัวที่ตามก็รู้
ลุย โอ้เจ้านะวะเออจบแม่
ตามดู
โอ้ต้องพัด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 
ที่ขวดน้ำพี่ตา
อ่ะยกตัว อ่าไอ้น้องบิวนายสวิตวิทยากร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตัง
วัดที่สอง
เอวะมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชัน
กราบก่อนตั้งตามเธอก่อนกราบตามเธอก่อน คือขึ้นก่อนเออคือสภาวะก่อน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
ยังพันเต
มยังพันเต
ตานิ
ภัตตานิ
ปัจจยานิ สัพปริวารานิ
สัปปริวารานิ
สังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ชยามะ
อุชยามะ
สาธุโน ภิกขุสัง
ภิกขุสังโฆ
ในใดกาวัดเนาะ
พ่อหน่อย
ที่ให้พ่อได้ไหว้ครับ
ให้พ่อ
เออน้ำน้ำมายาเด้อ
น่ามาแล้วขนาด
อันนี้
อ่ะของแม่อะไรเนาะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ
อิมานิมยังพันเต
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สัปริวารานิ
สัพปริวารานิ
สังฆสะ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
สังฆทานิ
สังฆพันนิ
สัปริวารานิ
สัปปริวานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิกันหาตุ
อัมหากัง
กมากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
ตายะ
สุข
เกิดมาได้รับการอบรม
ไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้กันเลย มีแต่ได้รับการอบรมไปในทางมีตัวมีตนเท่านั้น
เอาง่ายๆคือบุญบานเท่านี้เลยเนาะ
จะได้รู้ว่า
ยังยัง
เกิดมานั้น จิตดั้งเดิมของเด็กๆนั้น
ลักษณะ
ไม่มีตัวมีตนอะไรมากมายเป็นของตน ตน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส
ได้จันทร์พระสมบูรณ์
จันทร์สมบูรณ์ จันทร์สมบูรณ์
ลูกหน่อยพันนะ
ท่าน
พันเออพินน่ะ
โอ้ท่านพิน
บ้านในตลาดน่ะแต่ก่อนอยู่บ้านแต่เอก
สามีโกงเพื่อนอยู่ทางโกงเป็นหมออัน ที่นะ
เออ
เมียโค้งเมียโกง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
อาจารย์ละจะไปกัน
อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ อหันตานัจจเตชินะระคังพันธามิสัพพะโส
มายินดีต้อนรับ วัดที่หกแล้วนะ ระเบียงบุญวัดที่หกแล้วอู้ชวนชมบ้านดอกมาก สวยมาก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยากได้ภาพนิ่ง ไม่ถ่ายเหรอ โอเคดูดอกชวนชม พระอาทิตย์กำลังส่อง แหม สวย โน่นป๋าไปแล้ว ไป
แป๊บหนึ่ง
น้อยนึงเด้อ เอาให้น้อยนึงเนี่ยต้นชวนชมอยากได้จัง ชวนชมสวยมาก จะเหนียวโอ้ร่มรื่นเห็นน้องน่าจะมีรถนี่มั้ง ร่มรื่นดีจังเลย วัดบ้านจะเหนียว วัดที่เจ็ดแล้ว อุ้ย ไหน มาบ้านจะเหนียว เขาเห็นไปหลายเขาเรียกว่าเฮ็ดแน่ว่าสัน
ถ้าโยมกล่าวเป็นไหวแล้วเดี๋ยวอาตมาจะพากล่าวเนาะหรือหรือยังไง
พากล่าวเจ้าค่ะ
กล่าวเนาะได้ครับ โยมถือขึ้น โยมผู้ชายถือ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
ทำไมไม่ได้เอาเอารับมือเลยเนาะ
รับเลย
ไม่ได้เตรียมใจกับสาธุสาธุโยมโยมขอยุ่ใส่หน่อยเนาะ
อยู่คุณหาร
อยู่คุณหารหน่อยเนาะ
น้องลุงพันธุ์นะคะ
น้องลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์ที่เพิ่นได้แฟนเพิ่น บ้านอยู่ข้างเจเองอ่ะ
บอก
ค่ะ
อ๋อ
พอดีบ้านให้เขาเช่า
ปาริโกเรนตุสาครัง เอวะเมวะอิโตปุณณังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัป
ต้นลำดวน ลำดวนลำดวน ไปงานแห้งเนาะ วัดที่แปดวัดบ้านโนนสว่างร่มรื่นดีเนาะ
วัดอยู่ไหน
นี่เราเข้าข้างหลังนะ นี่ไงพยุนที่มาทำตรงนี้จนล้ม สทประยูนอยู่นี่โอ้หลวงพ่ออยู่พอดีมั้งนั่นน่ะ หลวงพ่อบ่ได้เฮ็ดงานดอกหลวงพ่อเฒ่าแล้ว จิ้มไปเลยจิ้มไป โอ้ย
กำลังจะไปทำบุญ
โอ้ไม่หมดเลยล่ะเขาจะเฮ็ดน้ำนอก อ้าวอีเมียวสวดก่อน
อธิษฐาน
อธิษฐานเออ เฮ็ดบุญให้ลูกชาย
เรื่องด้วยเหตุอันใด
บ่เหตุอันใดหรอกค่ะเพราะว่าลูกชายเพิ่นไปปัจจุบันท่านด่วน
คิดถึงคิดถึงเนาะ
เออ
คิดถึงคิดฮอด เยวะเมวะโตสุโมเต
กุดสวยกุดสวย ไม้สวย อยู่ที่คนแต่ง
ข้าแต่ท่านพ่อ พวกเราได้อาราธนาพระคุณเจ้าผู้สามารถแตกฉานในพระธรรม มาสังวัทยายมหาสติปัฏฐานสูตร ตามที่ท่านพ่อขอร้อง พระคุณเจ้าก็ตั้งใจมาสวดให้ แต่คุณพ่อกลับห้ามไม่ให้พระคุณเจ้าสวดต่อ
ขึ้นไปอีกไม่ได้กูลื่น
พระคุณเจ้าจึงกลับพระอารามของท่านแล้ว